สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา เล่นเกมกันนะคะ มาเล่น Roblox กันนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับ
ไอระดา
ไอด้านั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทัวร์เมืองนี่ คือแบบนี้มันซูมไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็แบบดูใหญ่มากๆเลยนะ ก็มีสิ่งอัปเดตมาใหม่เยอะมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทัวร์กันดีกว่านะคะ การที่เราจะซื้อบ้านนะคะ เราก็กด ทุกคนเห็นไอ้นี่ไหม ทุกคนเห็นตรง ทางขวานะคะ นี่นะคะจะมีอวตาร อวตารก็คือให้เรานะคะเลือกอาชีพ เป็นใช้ชื่อบทบาทสมมุตินะคะ แล้วก็เป็นรูปโฉมก็คือเราสามารถแต่งตัวได้นะ นั่นเอง ก็เครื่องมือก็จะเป็นพวกของจำเป็นนะคะ พวกของแบบ อาชีพต่างๆ หรือว่าอะไรแบบนี้นะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มีแยก แบบ แยกหมวดหมู่ด้วยนะคะ นี่มีพวกอาหาร นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ซึ่งเขาอัปเดตมาใหม่นะคะ ก็ คือบ้านตอนแรกนะคะ มันจะมีแค่ 3 ส่วน ก็คือตรงไอ้สีเหลืองๆ ตรงเขียวๆนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายนะคะ ก็ จะเป็นเกาะนะคะ ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่ แล้วก็ มี บ้านสำหรับเกาะด้วย ก็จะมี2หลัง เพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตนี่ มี2หลังก็เป็น อะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว วันนี้เรานะคะจะ ขี่สเก็ตบอร์ด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไปทัวร์เมืองกันนะคะว่า เนี่ย มันเป็นยังไงนะคะเมืองนะ ก็เดี๋ยวเราไปทัวร์กันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่เกิด เป็นจุดกลางของเมืองเลยนะคะ ก็ จะเป็น อาจจะทัวร์ไม่หมดนะคะ แล้วก็คลิปที่แล้วอาจจะไม่มีเสียง โอเค ขออภัยค่ะ ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็น จุดกลาง มีให้เล่น ดนตรีอะไรด้วยนะคะนี่ เล่นกลอง มีร้องเพลง ก็ไมค์แต่ละอันก็ไม่เหมือนกัน
แล้วไปเล่นข้างล่างกันเลยลูกเปิดแอร์
อันนี้นะ แล้วก็ ตามไม่พูดเลย ดูอย่างเดียวเลย เฮ้ยเธอ อะไรเธอไม่มีปากเหรอ
มี
ใจเย็นโอเค ก็ตรงข้ามกันนะคะก็จะเป็น
จะเป็นสถานีตำรวจเหรอ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ดูออกค่ะ
อ่ะเหรอโอเค เป็นสถานีตำรวจนะคะเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับ Brookhaven หน่อยนิดนึงนะคะทุกคน แต่ต่างกันก็คือคนที่มาเล่นแบบนี้ส่วนใหญ่นะจะเป็นคนไทยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นภาษาไทย เอ้ย ใครเขาเอากาแฟมาไว้เนี่ยเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นเหมือนว่า ไม่รู้สิอุ๊ย
ด้วย
ตัวอะไร ตัวอะไรไปทำอะไรเนี่ย ตัวอะไร เฮ้ โอ้ยเสียง
เสียงเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนว่าเป็นห้องสอบสวน นี่อันนี้ก็ดูได้อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะเป็น
ห้องขัง
ห้องพักเหมือนกันแหละ
ห้องพักห้องขัง
ห้องขังนี่นะคะก็มีเหมือนว่า
ห้องขังของโจร
นี่นะคะแบบ
โอ้โจรสามารถหลบหนี
ใช่ ใช่แบบ แหกคุกอะ
แล้วมีเพื่อไว้ทำไมคะคุณตำรวจคุณไม่อยากให้โจรแหกคุกอะแล้วคุณเอามาไว้ทำเพื่อ
ไม่เป็นไรก็เหมือนว่าแบบเขาเล่นกันไง แหมเธอจริงจังมากเลยนะ นี่นะคะก็คล้ายๆกันแหละคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่า Brookhaven มันจะเป็นที่กดนี่ห้องขังอ่ะก็จะมีหลายห้องอุ๊ยห้องอะไรอ่ะมันน่านี่มากเลยที่ปืนโอ้ย
มันเป็นห้องปืน ห้องปืน
ห้องปืนอันเนี้ยเป็นห้องพักตำรวจเหรอ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่า
ห้อง แบบ
เวลา ถ่ายรูปอะถ่ายรูป
ถ่ายรูปผู้ต้องหา
เนี่ยเป็น เจ๋งอะ อันนี้เจ๋งกว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนว่าอะไรนะ ช่างเถอะเราก็ไม่รู้นะคะ อ่ะฮะโอเคค่ะ อุ้ยเนี่ยแล้วตกลงใครเอากาแฟมาวางไว้เนี่ย ก็ถัดมาตรงนี้นะคะก็
น่าจะเป็นพวกร้าน
ร้านเสื้อผ้าเป็นพวกร้านนี่นะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้านะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าเลยแหละค่ะก็สวยมากๆนะคะ
ข้างบนไม่รู้เป็นอะไรก็เข้าไปก่อน
อันนี
มันก็จะเป็นเสื้อผ้า
้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเหมือนกันแต่ว่ามีพวกที่นั่งรอแล้วก็มีให้เปลี่ยนชุดด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนว่าอะไรสักอย่างนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็อะไรก็ไม่รู้โอ้หลังร้านแล้วแล้วแล้ว
หลังร้าน
แล้ว โอเค ก็จะมีพวกอาชีพต่างๆด้วยอะไรนะ มาข้างๆนะคะ ก็จะเป็นร้านทำผม
เป็นร้านเสริมผม
ร้านเสริมผม <laughs> มีด้วยนะคะร้านเสริมผม โอ้ยใครเนี่ย ใครคะเนี่ย ใครมาเปิดน้ำทิ้งไว้อะ โอเคไม่เป็นไร ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านไอติม
เนี่ยคนจะร้าน ไอติม
เห็นไหมเนี่ยเป็น E ไอด้า
อือฮึ
ดีจำไว้นะ ไอศครีมนะ โอเค
อันนี้หนูก็รู
ไม่ตอนนั้นอะ
้ เมื่อวานน่ะได้ท่องศัพท์แบบเยอะเกือบหมดหน้า
เฮ้ย รอโห นี่
ก็มีติดกักมั่ง
อันนี้เป็นร้านเกม
อันนี้เป็นเกมร้านเกมโอ้โห
สวยมากเลยค่ะ ก็ไปฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็น
เป็น
ห้าง
ห้างเนาะห้าง
ก็จะเป็นที่ขึ้นหลายหลายที่เลย พอเข้ามาไอ้ที่เข้า อันนี้เป็นร้านอาหารโซนอาหารนะคะ กินข้าวอะไรแบบนี้
ใช่ เป็นร้านอาหาร
ใช่ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนว่าแบบซ้อมเต้น เต้นบัลเล
ซ้อมเต้น่เต้นบัลเล่ต์ลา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 
ต์ <laughs> อันนี้เป็นทางเข้าเหมือนกัน โอเคค่ะ แล้วก
ก็ไม่รู้ชั้นบนเป็นยังไง
็ ต้องลองขึ้นไปดูดิ นี่มีลิฟต์ด้วยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าบันไดเลื่อน
นั่นแหละมันก็ของเขาค่ะ อันนี้ทำอะไร อ๋อ เอามานั่งรอเหรอ
อะไรอะข้างบน ข้างบนคืออหย่าง
เอียงไม่รู้ ก็เป็นเหมือนว่า อะไรอะ พวกแอร์ พวกดูแอร์อะไรแบบนี้มั้ง ไม่รู้ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านไฟแบบ แฮมเบอร์เกอร์ ก็เป็นโรงหนัง อันนี้เป็นโรงหนังนะคะ
โรงหนังเนาะแล้วเข้าไปดูซิว่ามันเป็นยังไง
เข้าไป ยังไง ยังไงดิ เข้ามาปุ๊บ นี่
โอ้โหไฟ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าให้ใส่รหัสนะคะ ให้ใส่รหัสไหน ให้ใส่รหัสไหนนะคะ อ๋อนี่ อุ้ย ทำไมมันเป็นรูปหมาเนี่ย เฮ้ย
<laughs> หมาเป็นคนใส่รหัส
ไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนว่าใส่รหัสดูหนังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องฉายหนัง
อ่ะแล้วก็มานั่งกันดูนี่ ไม่มีภาพหนังเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้อะเปิดไม่ได้อะ
ต้องมีคนเยอะๆไม่เหมือน
ไม่เหมือนบุ๊คเฮเว่นเลยเหรอ มันเกี่ยวด้วยเหรอ ไม่เกี่ยวนะ
ก็เสียงยาย
Brookhaven นะไม่มีคนมันก็ฉาย <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเวลาเขาถ่ายข่าวกันนะคะเขาจะมาถ่าย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับช่องข่าวนอกโลก อันนี้ค่ะเราจะมารายงานข่าวแมวตีกัน
โอเคบ้าพอ เดี๋ยวข่าวนั้นฉันไอ้นี่ไปเมื่อวานเธออย่ามาแย่งเธออย่ามาแย่งฉันนะ โอเคพอมาตรงนี้ปุ๊บใช่ปะตรงนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะก็เป็นจุดกลางอะไรเนาะ
ก็คือเป็นเหมือนแบบ อะไรบอลลูนหรือเปล่า
บอลลูนเด็ก เราหาอะไรที่มันไม่มีอันไหนมีเสียงเลยอะน่ากลัวมาก มาตรงนี้เป็นดับเพลิง
ใช่ค่ะดับเพลิงดับเพลิง
ทำไมต้องดับเพลิง นี่ฮะ
สวัสดีครับกำลังมีคนไหม้ไฟครับ
พอไฟไหม้ไม่ไฟเฉยเลยโอ้ตายแล้วน้องฉันโอ้ ไปหมดแล้วสมอง อุ้ยดูท่าดิเดี๋ยวดูท่าดิ
ไหน
ตลกมากไอ้ได้ดูท่าตอนปีนะ ดูท่าตอนปีดิทุกคนโคตรตลกเลยโอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นต้นไม้
ไม่ใช่
อ๋อหมายถึงอันนี้
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแบบอะไรนะ
ฮะคืออะไรทุกคนอันนี้มันคืออะไร
อ๋อที่รับเลี้ยงเด็กหรือเปล่า
โรงพยาบาลปะ
อ๋อโรงพยาบาล
ทำไมมันมีเข็มฉีดยา
เออ
เป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ใช่ไหมไม่รู้ นี่เป็นห้องเด็กอุ้ยน่ารัก
ห้องเด็ก ขโมยเด็กได้ไหมเนี่ย
ได้ อันนี้เป็นห้องพักเหรอเอ้ยอ๋อ
อันนี้เป็นห้องของผู้ป่วย
ใช่
นะคะก็เป็นห้องของผู้ป่วยเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน
แต่เป็นเหมือนว่าเป็นสองคน
สองเตียง ใช่แล้ว
ไม่ได้ส่วนตัวสักเท่าไหร่นี่ก็เป็นเหมือนว่าแบบบอกว่าเฮ้ยคนไข้ฟื้นแล้วค่ะอะไรแบบนี้
เป็นแบบ เอ้ย ค่ะ ไม่ซีเรียสคะ
ค่นไข้อาละวาดค่ะตอนนี้คนไข้แบบโอ้โหกำลังจะตายแล้วค่ะ รักษาอะไรคะเนี่ย มาตรงนี้ก็ขึ้นไปข้างบนคืออะไร เอ๊ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอีกหนึ่งตัว เอามีลิฟต์ด้วยเหรอเพิ่งรู้
อีลิฟ
เอาแล้วเราขึ้นมาทำไมเนี่ย เอาแล้วเรา อันนี้เป็นห้องไอ
อันนี้นะคะเป็นห้องไอซ์
เป็นห้องผ่าตัด
ค่ะ ผ่าตัด
ICU นี่ก็พูดตามจังเลยเนาะ เป็นห้องผ่าตัดนะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบพวกอะไรนะคะที่เขา
แล้วก็อันนี้ ห้องตรว
ห้องตรวจ
จสุขภาพแบบ
สุขภาพ
สุขภาพคุณไม่ดียังไงอปริงซุยไซยะอะไรไม่รู้นะคะแล้วแต่เลย แล้วแต่ว่าหมอจะพูดยังไงโอเคเดี๋ยวเราลงลิฟต์กันดีกว่านะ เฮ้อ๋อโอเค อ้าวมีลิฟต์ตรงนี้เหรอ ทำไมเราไม่เห็นนะ นี่ก็เหมือนว่าเป็น
แบบ
อะไรก็ไม่รู้นะคะ
อะไรก็ไม่รู้นะคะ
ก็ประมาณนี้นะคะก็
ประมาณนี้ โอ้ยเช้าแล้ว
สวยค่ะ
เร็วจัง นี่คือแบบเรารีวิวตั้งแต่5 ทุ่มนึงเปล่าเนี่ย
มั้งไม่รู้ดิ สนามบิน ไปสนามบินไปทางฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะไปสนามอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตกใจ
ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มีคนรดน้ำไง
อ๋อ
ถ้ารดน้ำเราก็จะไปเหมือนว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อ๋อมีความสร้างสรรค์มากเลยตอนนี้เอาแล้วใครอ่ะ เฮ้ย
เราลองปีนได้ไหม
ไม่นะ ได้แต่ว่าเราอยากปีน
น้ำปีนให้หน่อย
มันมีพวกแบบนี่เยอะเลยนะทุกคน
อันนี้คืออะไรโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ผมขอโทษผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เฮ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ากลับไปที่เดิมแล้วตายแล้ว ไม่นะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้รูปหมา
รูปหมาก็คือสัตว์เลี้ยง
ชัดเสียง
อันนี้ก็เหมือนสัตว์เลี้ยง อันนี้เหมือนว่าเป็นโบสถ์นะคะ
โบสถ์อันนี้เป็นโบสถ์
โบสถ์เวลาแบบเหมือนคนแต่งงานปะหรือว่าอะไร
เป็นแต่งงานหรือเปล่า
ไม่รู้อะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้อะ
ใช่ค่ะทุกคน
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เราอาจจะรีวิวไม่ทั่วนะ เดี๋ยวนะ อ๋อถูกแล้ว ก็ถัดมาตรงนี้นะคะก็จากข้างหลังตรงจากข้างหลังจุดกลางนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าร้านเค้ก
เป็นร้านขนมเค้ก
ขนมเค้กนะคะขนมเค้กเลยนะ แล้วก็มีซื้อของได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะข้างบนก็ นี้ห้องมีเป็นโต๊ะนะคะเพื่อให้นั่งแล้วให้เขามาเสิร์ฟ
เอามากินนะคะตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
เป็นสถานีตำรวจเหรอ
ไม่ใช่สถานีตำรวจอันนี้เป็นแล้ว นี่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะทุกคน
อ๋อเป็นเหมือนว่าสำนักงานเป็นบริษัทอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
อย่างเช่นเราเปิดบริษัทแล้วก็นี่แหละ อันนี้เป็นเหมือนว่าเป็นหัวหน้านะคะรปภ.เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยตำรวจมาทำอะไรตรงนี้คะ อันนี้เป็นธนาคาร
ตำรวจมาจับคน
อ๋อนี่ไงตำรวจมาจับคน ขโมยตังธนาคารค่ะ
แกไม่กลัวฉัน
นี่ไง ไม่นะ ไม่นะ ไม่มีคนขโมยเงินธนาคารแล้ว แล้วเราก็สามารถจะกดเงินได้ด้วยอุ้ยตกใจ นี่นะคะแล้วก็ออกมาได้เลย
แกจะได้กินเลือด
ดี
มากอย่างที่แกต้องการ
นะคะ
แล้วมันก็จะถูกกัด
ใจเย็นอันนี้ก็เป็นโอ้ย ศูนย์กีฬาของเมืองโทเปียนะคะ ศูนย์กีฬาโทเปีย ใช่เมืองโทเปียปะหรือว่าพาซาหรือว่าอะไร
โซเฟียมั้ง
โทเปียอะไร ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เราก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราไม่รู้จักนะ แล้วก็จะแนะนำไม่ได้
มันคือเอียง
ตรงนี้ก็จะเป็นว่าให้พนักงานตรงนี้เป็นบันไดขึ้นไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็นี้เป็นยิงธนูสำหรับคนที่ยิงธนูอันนี้ก็ คนตกปลาเอ้ย
แล้วลองไปตบดิ
ใช่ปะ อันนี้เป็นว่ายน้ำไปว่ายน้ำดีกว่า เราชอบว่ายน้ำอ้า สวย
สวย
ทุกคนสวยมาก
สวยมากค่ะทุกคน
อันนี้เหมือนว่าเป็นแข่งกันไงว่าอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็จะได้มีรางวัล
อันดับ6
ไม่มีอ่ะ
มาลองเข้าไปว่ายน้ำสิ หนึ่งสองอึ้มป้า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 
ไปไปไปใครจะถึงก่อนกัน
ไป ได้ที่หนึ่งเหรอ
ก็ต้องที่หนึ่งเลย เพราะอยู่คนเดียวอ่ะ
เราทำเหมือน ว่ากำลังจะจมน้ำได้
ไม่ได้ นี่เหมือนว่าเป็นเหมือนว่าโค้ดแบบ
ไม่เปลี่ยน แบบ โค้ดแบบ
นี่ได้คะแนนไป1คะแนนไป เอาไป1คะแนน ไป1คะแนน ก็ประมาณนี้นะก็แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูตรงอื่นด้วยนะคะ ตรงไหนต่อ
เราไปดูที่จับปลาไหม
ปะเราไม่รู้อ่ะว่ามันคืออะไรอ่ะ
ที่จับปลา
ไม่ใช่
อะไร
เป็นเหมือนว่าเป็นออกกำลังเกยออกกำลัง
ออกกำลังเกยออกกำลังกาย
กาย มันก็ไม่รู้ว่าเราพิจารณาไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ไปดูยิงธนูใช่ยิงธนูปะเนี่ยใช่แหละ ยิงธนูอ๋อนี่ไงยิง
มา เราลองยิง
เป่าปาบ กดค้างปะหรือว่ายังไงอ๋อนี่ไง ปะ ไม่ได้อีกด้วย
ไม่ได้
เอีย ไม่ต้องละไม่ต้องละ
คือเล่นยากอะธนูอะ
เฮ้ยห้องแต่งตัวห้องแต่งตัว ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีนี่เหมือนกันเอ้ยอะไรอ่ะอันเนี้ย คืออะไรเยอะ ไม่รู้จัก นี่อันดับ1 2แล้วก็3ก็ได้รับอันหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้รับรางวัล ตรงนี้ เดี๋ยวเรา
แต่เราไม่ได้
เพราะว่าเราไม่ได้แข่ง
ช่วยเรา
โอเคตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ไปดูโซนอื่นกันดีกว่า ไปดูโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ โรงเรียนก็จะย้ายใหญ่นะคะ
โรงเรียนเกือบเท่ายักษ์อะ
ว่าไม่รีวิวดีทุกคนว่าไง แต่เหมือนว่ามีสวนสัตว์ด้วยนะ เราคิดว่าต้องมีอะไรเจ๋งๆกว่าโรงเรียนแน่ๆ
ใช่ค่ะ เราลองไปสวนสัตว์เอ้ยรถไฟ จะน้ำนั่งรถไฟหน่อย
ไม่เฮ้ยนี่ไงสวนสัตว์ไปสวนสัตว์เดี๋ยวเราไปสวนสัตว์กันดีกว่านะคะ
สวนสัตว์แล้ว ใช่ค่ะ เพราะเราดูใน YouTube แล้วเนาะ
ใช่เราอยากรู้ไงเราอยากเห็นด้วยตาจริง เราไม่เคยมา
สู้สวนสัตว์
ได้ มีอะไรเนี่ย
อ๋อคือเป็นแบบอยากได้รูป มั้ง
เงินไงเงินค่ะ เงินอยู่
เอามานั่งได้แล้วไปนั่งแล้ว
นี่รถรับส่งสวนสัตว์ไป
ลบพาลบ
รถ
รถพาเราไปดูสวนสัตว์นะคะ
นี่นะคะ
แพนด้าหลับอยู่ปะเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย รับร้านส่งชิงสั่ง
เฮ้ยน่ากินน่ะ
เป็นอะไรเธอ อ๋อ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรหรอ
ไม่รู้อ่ะ
คืออย่างครับเนี่ยไม่รู้ดิ อัน
เราไปดูแพนด้าไหม
นี้เดี๋ยวแป๊บนึงดิเฮ้ย อันนี้เหมือนว่าเป็นร้านอะไรเนี่ยร้านของฝากนะคะก็จะมีพวกอาหารหมาอาหารแมวนู่นนี่นั่นนะคะก็จะมีเยอะเลยอาหารคนก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นที่แลกบัตรตั๋วนะคะนี่
ใช่ค่ะ แต่ไม่มีคนเลย
อันนี้ก็ทางเข้าอันนี้บ้านแพนด้าก็เป็นโซนไปนะคะเราไปดูแพนด้ากัน เฮ้ย นอนกลิ้งอยู่ตรงนั้นแล้ว ไอ้หวัดเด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  หวัดเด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 
สวัสดีฮะ เราจะเอาแพนด้าเลย
อ๋อถ้าตอนกลางคืนน่ะมันก็จะมานอนตรงนี้ไงเนี่ยถ้าตอนกลางคืนมันจะมานอนตรงนี้แต่ถ้าตอนกลางวันมันก็จะนอนกลิ้งอยู่ตรงไหนนะ น่ารักมากอ้า
ไหนเราจะมา
น่ารัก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  แล้วก็ฮะให้ใครเล่นให้ใครเล่นก่อน
ใคร
ให้หมีแพนด้าให้แพนด้าเล่นหรือว่าให้คนเล่น
ให้แพน ให้มี ให้คนเล่นมั้ง
อ๋อ มีตรงนู้นด้วยเหรอ
ไหนอะ
มีชิงช้าอีกต่างหากมีห่วงอีก
แพนด้ามันจะเล่นเป็นเหรอ
น่ารักเป็นอะไรเนี่ยฮะ
หนูลงอะไร
ไปเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่านะ
เราสามารถให้อาหารยีราฟได้ด้วย
ใช่ ไปอันนี้เป็นม้าลาย
ม้ารายม้าราย
ม้าลาย ม้าลายม้าลายไม่ใช่ม้าลาย เราเล่นเฉยๆนะทุกคนเนี่ย นี่นะคะก็มาเกณฑ์จ้า นี่ไง
นี่ไง
ไป
อย่ากัดมือ
กินไป
มันเหมือน
น่ารัก
มันจะกัดหน้าเราอะ
มากิน ซะแต่โดยดี นี่ ไปแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นยีราฟ
ยีราฟคอยาว นี่นะคะ คืออะไรเนี่ย
ไปกิน มาดิ โอ้ไม่มา มาแล้ว เสือดาวเสือดาวนี้
เสือดาวยิ่งไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ
เราเป็นเพื่อน
ในน้ำนั้นมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่มีหรอก ไม่มีเขียนอะ ไป
เราต้องโยนหรือเปล่า
นี่ไง โยน
ถ้าเราปล่อยให้มัน
ไปกิน ไหน
ถ้าเราให้แบบยื่นมือได้ไหม
โอ้ไม่ได้ ก็เขาก็นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
ไม่ยอมกินน่ะทำไมพวกแกไม่กินน่ะ มันกินตัวหนึ่งแล้ว ทำไมตอนแรกไม่กินฮะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นหม
เป็นแพนด้า
ี แพนด้าอยู่นู่นโอ้ยเธอ
หมี
หมี
ไปเลยชิวๆ ไปเลยชิวๆ
อุ้ย โดนหัวฮ่า
เดี๋ยวมันจะกัดเราตายเอานะ
ไม่กัดดอกโอ้โหลุมกินกันใหญ่เลยอันนี้เสือนะฮะ
เสือ
เสือกับเสือดาวไม่เหมือนกันนะ เป็นอะไร เดี๋ยว
ขู่เราหรือเปล่า
เอายัดเข้าปากเลยโอ้ย
ขู่เราหรือเปล่ามันจะขู่ออกไปออกไปไม่อยากกินจากมือแก
โอ้โห เหรอ เดี๋ยวก็ตบหัวแตกเอ้ยโอ้ยคิงคองคิงคอง
คิงคอง
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน
ของคิง
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเสือปะเสือโหกรงใหญ่เลยนะเอ้ยสิงโตดิ
เฮ้ยใช่สิงโต
เสืออยู่นู่นเพื่อนฉันอยู่นู่น
สิงโต
นี่สิงโตใครก็ไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนฉัน อุ้ยขอโทษที่โดนตัว ขอโทษนะ ไป สู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้น
อะไรอ่ะ
ก็เนื้อไง เนื้อให้มัน
เมื่อกี้สิงโตมันเห็น
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ก็ไปดูคิงคองกันดีกว่าไปก่อน
มันให้อาหารด้วยนะ
คิงคองไปไม่เคยเห็นน่ะ กินอะไร
อะไรอ่ะ
ว่าตบหัวแตกเลยโอ้ยกินมันกินกล้วยมันกินกล้วย
มันเหมือนลิง
ใช่ นี่เราป้อนให้มันไม่ได้เลยเราต้องโยนไปให้มันนะ
คิงคอง
คิงคอง โอ้ยไม่ต้องมาทำตามมันอันนี้กวางกวาง
กวางน่ารัก
อันนี้ นี่ไงอ๋ออันนี้มันไม่ได้กัดเราอ่ะ มากินดิ เอานอนเพื่อ เดินมากินไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ มันเห็นมันทำอย่างเงี้ย มันน่าจะต้องกำลังดูอยู่มั้ง
กอริลล่าอ๋อกอริลล่าไม่ใช่คิงคอง
กอริลลา อ๋อกอริลลา
กอริลล่าปะทะอะไรนะ
คิงคอง
ปะทะกอซิลล่า กอริลลาปะทะกอซิลล่าเอ้ยคิงคองเออถูกแล้วยังไงกันแน่เนี่ย น่าจะหมดแล้วนะทุกคนฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
ไม่ใช่ตรงไหนไม่มีแล้วอันนี้ที่เราพาไปดูไง
ไม่ใช่
แลกตั๋วน่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับเลยค่ะ กลับไปโอเคค่ะ แล้วก็เราอยากพา ทุกคนนะคะไปที่ นั่นอะไร สนามบินเหรอ สนามบินโทเปียโอเค ไปค่ะ
ก็เมืองโทเปียไง
ใช่ก็เป็นเมืองโทเปียแล้วก็เป็นเกาะโทเปียด้วย นี่ฮะไป
เฮ้ยลองไปดูแพนด้าดีว่าหลับยัง
เราคิดว่าเรานะคะจะไป ที่เกาะโทเปียกันนะคะ
พี่ต้นน้ำ ตอนกลางคืนแล้ว
จะกลับไปอีกเหรอ ยังเพิ่งเย็นอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
รีบไปไหนคุณ
แต่ตอนกลางคืนแล้วค่อยไปดูนะว่ามันหลับยังไงกัน
ไม่ต้องหรอกมันก็หลับมาสิมันก็หลับสิ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราชวนฮะ
สวัสดีค่ะทุกคน
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ติ้งตอง
อีกกี่นาทีเนี่ยโอ้เราวาร์ปไปก็ได้ปะ
ดิ้ง
จบ
นอง
เราวาร์ปมาก็ได้ไม่ต้องรอก็ได้อุ้ยทุกคนมันค้าง
ไม่นะ
ก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็บ๊ายบายค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราค้างแล้วค่ะ ไม่นะ
เกมมันบั๊ก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราขอแคปหน้าจอก่อนแป๊บหนึ่งนะ ไป ปึ๊บจบ โอเคแล้วก็เราก็จะไปทำภาพหน้าปกแล้วตอนนี้ก็ค้างแล้วนะคะก็ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วก็ จะมี Q&A นะคะถามกันมาด้วยนะคะไม่ต้องถามก็ได้ ก็ คอมเมนต์มาแค่นี้ค่ะ ไปจริงๆแล้วค่ะไปบ๊ายบายเอ้า